สนับสนุนโดย บีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
แชมพูเรมิ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ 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 แปด เสียงฟ้าบอก ซิงเกิลใหม่จากซุปตาอินดี้หนุ่มแซ็ค ชุมแพไม่ธรรมดามากๆค่ะ นอกจากจะร้องแล้วหนุ่มแซคยังลงเล่น เอ็ม วี เองอีกด้วย
สำหรับผลงานเพลงเสียงฟ้าบอกนะครับ ในเนื้อหาของเพลงนะครับ ก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ได้พูดกับตัวเองนะครับ แล้วก็บอกกับตัวเองว่าทำไมเรายังรักผู้หญิงคนนี้อยู่ ในเมื่อผู้หญิงคนนี้ ไม่ได้รักเราแล้ว ไม่ได้ชอบเราแล้วนะครับผมคนรอบข้างก็บอก แม้กระทั่ง มีสัญญาณเตือนนะครับ จากท้องฟ้าเป็นเสียงฟ้าร้องครับ ที่ส่งสัญญาณเตือนให้เรารู้นะครับ ผมว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้รักเราหมดรักเราไปแล้วนะครับผมถ้าพูดถึงในซีนของ เอ็ม วี นะครับผมเพลงนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับได้เล่น เอ็ม วี เพลงนี้ด้วยนะครับ ก็มีจะมีซีนร้องไห้นะครับ ถามว่า ยากไหมสำหรับซีนร้องไห้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับก็ถือว่ายากพอสมควรครับผมสำหรับซีนร้องไห้นะครับ แต่ก็มันมีเทคนิคนะครับใน ในการที่จะทำให้เราร้องไห้ครับผมแต่บอกไม่ได้ครับเป็นความลับครับผมและผลงานเพลงนี้นะครับก็ได้ ความตอบรับนะครับจาก แฟนเพลงเป็นอย่างดีเลยนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ แฟนเพลงทุกท่านมากๆเลยนะครับ ที่ให้การตอบรับกับผลงานเพลงเสียงฟ้าบอกนะครับผมยังไงก็ขอฝากผลงานเพลงเสียงฟ้าบอกนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับของ เอฟ ซี แฟนเพลงของแซ็ค ชุมแพทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ใครที่ยังไม่เคยได้ชม เอ็ม วี เพลงนี้บอกได้เลยว่าพลาดแล้วล่ะค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย